ใบ 400
แม่น้ำ
ฮะ
แม่น้ำน่ะฝ่าย
เอาเก็บในแม่น้ำมันบ่เหี่ยลงน้ำติ
บ่มันอยู่บน
โอ้อยู่บน
แม่น้ำ
โอ้แม่น้ำ
แม่น้ำ
เอา
โอ้
ล้างงานก็ กินนะ
ท่านเบ้อไปได้แซ่บ
เปรี้ยวดีต้องกินก็น้ำ
เช็คเป็นหนังดูดิ
หึ
ล้างงานก่อน
เปิดหนังดูดิ
เปรี้ยว
รู้สึกว่าค่อยดูโทรทัศน์แล้วโทรทัศน์ที่สุดนะ
ที่ว่า
แซ่บครับ
ถึงค่อยดูโทรทัศน์ ดูทำไม
เปิดไอ้โมโน
เอาเด้อพี่น้อง
ฮัลโหลแคน เปิดหนังโมโนดูดิ หนังบอกว่าตีมวยกันไปยกไม้ค้อนไหม
เด็กมันเด็กกินเหล้าเลย ไอ้เด็กมันกินเหล้าเลย อาจจะย้อนไปหามันกินเหล้า
หวานแล้วหวาน
หนังตีมวยหันมา ว่าจะดูมันจบ ว่าท่านได้จบส่ง
แซ่บครับ
สามเมื่อเช้าเนี่ย
เพราะว่า เขาก็ว่า
บ่ายสาม
เนาะ นะ
แต่คือมาตี
จบแล้ว เริ่มแล้วนะ
จบไปแล้วเรื่องไหมเรื่องไหมนี่
เริ่มใหม่ ไปละ
หมักท่านบ้านพี่น้อง
นั่นแดกกันแล้ว
ท่านสมัยเก่าหมักท่านโบราณเลย
เอาไอ้
แซ่บครับ
อยู่กับเพื่อ
เบิ่งเอา
เอ๊ะ
แซ่บบ่ แซ่บครับ เปรี้ยวๆหวานๆ มาเด้อครับกินหมักท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณหลายๆคนที่กดติดตามแล้วนะครับเนาะ